มีต้องฟังคลิปนี้นะคะ พี่กุลบอกเลยว่ามันเป็นทั้งเทคนิคความลับเคล็ดลับที่โคตรเจ๋งและมหัศจรรย์นะคะ หนึ่งนะคะ อย่ายอมรับมาตรฐานต่ำๆ ผู้ชายไทยที่ไม่ใช่ต่างชาติ ไม่ใช่ฝรั่งมังค่า ผู้ชายไทยที่ดีๆ เจ๋งๆ มีเยอะแยะมากมายค่ะ คุณเกิดมาเป็นผู้หญิง คุณโชคดีมากๆ เห็นความโชคดีในตัวเองนะคะ แล้วเลือกนะคะ คนที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แล้วค่อยแต่งงานนะคะ อย่ายอมรับมาตรฐานต่ำๆ ไม่ใช่ว่าผู้ชายแบบไหนก็ได้ ผู้ชายยังไงก็ได้ แล้วคุณจะมีแต่ความทุกข์ในการใช้ชีวิตคู่ ในการใช้ชีวิตคู่ พี่กุลอยากบอกว่า จงเลือกผู้ชายที่ดีที่สุด แล้วค่อยตัดสินใจแต่งงานมีครอบครัว แต่ถ้าวันนี้คุณแต่งงานไปแล้ว แต่ผู้ชายไม่โอเค ไม่ได้เพอร์เฟกต์อย่างที่คุณคิด เลือกใหม่ได้ค่ะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ อย่าไปทนกับผู้ชายที่มาตรฐานต่ำๆ คุณสามารถเลือกใหม่ได้นะคะ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองนะคะ ได้ผู้ชายที่มาเติมเต็มชีวิตของ